สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นไงกันบ้างคะ สบายดีกันหรือเปล่า วันนี้เราจะมาเข้าครัว JeabJira อีกแล้วนะคะ วันนี้เจี๊ยบจะทำ ยำหอยนางรมยักษ์กันนะคะ แล้วมาดูกันว่า เราจะออกมาหน้าตายังไง แล้วก็ขอบอกเลยว่าแบบ สะใจมากถ้าจะยำหอยนางรมช่วงนี้ เพราะว่าตัวใหญ่มากๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งสูตรน้ำยำเข้มข้นที่เจี๊ยบได้เตรียมไว้อร่อยจริงๆนะคะ แล้วมาลองดูกันนะคะเพื่อนๆ ด้วย ผักชีกันเลยนะคะ ผักชีก็ไม่สดมากเพราะว่าก็ มีเหลืออยู่ในตู้เย็นนิดหน่อยเจี๊ยบก็เลยมา มิ้นนะคะผัก สะระแหน่บ้านเราพอดีมีอยู่ที่ในสวนหลังบ้านหอมมากเลยตอนไปเด็ดทำให้หิวมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเจี๊ยบจะมาโชว์การทำ ล้างหอยนางรมกันนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆเจี๊ยบจะมา สาธิตวิธีการล้างหอยนางรมให้สะอาดก่อนที่เราจะเป็นขวด แล้วเราก็จะมาเทลงไปแล้วก็ล้างก็จะแบบ เดี๋ยวนะคะเจี๊ยบก็จะเอาน้ำที่มัน อยู่ในนี้ออก ก็จะเทน้ำออกก่อนนะคะ เทน้ำใช้น้ำเย็นล้างด้วยน้ำเย็นนะคะ หน้าตาของเจ้าหอยนางรมก็จะออกมาแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ แล้วจะบอกสูตรพิเศษก็คือจะใส่เกลือลงไปนะคะ โรยเกลือลงไปเพื่อจะล้างหอยเมือกหอยออกก่อน เพื่อจะไม่ให้มันลื่นหรือว่าให้เหม็นคาวนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะตามด้วย vinegar นะคะ น้ำส้มสายชู เดี๋ยวก็จะใส่น้ำส้มสายชูไปสักประมาณ ครึ่งถ้วยตวง ก็จะใส่เยอะหน่อย แล้วที่สำคัญจะทำให้หอยนี่กรอบเลยนะคะ ก็คือเจี๊ยบจะใช้ soda water น้ำโซดานะคะ คือตอนนี้น้ำโซดาที่บ้านหมด แต่มันก็ใช้เป็นน้ำโซดาอะไรกัน เทราดไปแบบนี้ แค่ครึ่งกระป๋องก็พอค่ะ เพื่อให้น้ำโซดาไป ล้างหอยอีกทีแล้วเราก็คนๆ แล้วเพื่อนๆจะเห็นทันทีเลยนะคะ หอยเนี่ยฟูเด้งขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊จะเอาตอนนี้มันเป็นฟองอยู่ เพราะว่าเราราดน้ำโซดาไปแล้วน้ำโซดาเจอน้ำส้มกับน้ำเกลือนะคะเพื่อนๆ ขอบอกเลยค่ะว่าอย่างกรอบเลยค่ะ แล้วก็หอยจะออกมาไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ ก่อนที่เราจะมายำกันนะคะเพื่อนๆ ตัวใหญ่มากค่ะ เดี๋ยวเจ๊เทน้ำโซดาออกก่อน ก็เจ๊ก็จะพักไว้สัก2 นาทีแล้วกันนะคะ แล้วเจ๊ก็จะใส่น้ำแข็งลงไปนะคะเพื่อนๆ ไฟอาจจะสว่างไป นี่เป็นน้ำแข็งที่เจี๊ยบเอาออกมา ก็แช่ลงไปแล้วเราก็แช่ไว้สักประมาณสัก2 นาทีค่ะ ก่อนที่จะไปเทน้ำออก ตอนที่เทน้ำออกเราก็ ล้างน้ำอีกรอบได้นะคะ โอ้ดูสิคะ กรอบเลยค่ะ ก็จะเหี่ยวๆใช่ไหมคะ นี่อยากให้ดู เดี๋ยวเจี๊ยบจะเอามาโชว์อีกที เนี่ย มันดูกรอบมากเลยอะค่ะเพื่อนๆ เนี่ยหอยดูแช่น้ำแข็งไว้นะคะ ก็เกือบจะ2 นาที เจี๊ยบแช่สักพักละ ดูหอยแบบว่าตัวเนี่ยเด้งขึ้นมาเลยค่ะ ดูกรอบ น่ากินมาก เดี๋ยวเราจะมาราดน้ำซอสนะคะ หอยนางรมแบบยักษ์นะคะ เนี่ย ล้างเห็นไหมคะน้ำมันก็จะเป็นสีดำๆเป็นเมือกๆคือก็มันเราจะไปเททิ้งกันสักพักนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ พอเทน้ำออกแล้วนะคะ ล้างน้ำเย็นเรียบร้อย เราก็จะได้หน้าตาของเจ้าหอยนางรมของเราออกมาแบบนี้ ตัวใหญ่ใสมากแล้วแบบดูกรอบอะค่ะเพื่อนๆ ดูมันเด้งขึ้นมาทันทีตอนที่เจี๊ยบราดน้ำส้มแล้วก็เกลือแล้วก็ น้ำโซดาลงไปนะ แล้วยิ่งตามแช่ด้วยน้ำแข็งสัก2 นาทีนะคะ perfect เลยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาเริ่มทำการยำหอยนางรมของเราต่อกันเลยนะคะ จะได้ทานกันสักที โอเคค่ะเพื่อนๆ นี่เป็นน้ำยำที่เจี๊ยบได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ คือปั่นน้ำยำไว้เรียบร้อยแล้ว น้ำยำสูตรนี้ขอบอกเลยค่ะว่า ทำกี่ครั้งกี่ครั้งก็อร่อยยำอะไรก็อร่อยทั้งนั้นเลย โอ้โหแปลว่าสุดยอดนะคะยำอันเนี้ยคนนิดนึงเพราะว่าเจี๊ยบปั่นไว้สักพักแล้วนะ น้ำยำก็จะไม่มีอะไรมาก มีกระเทียม มีพริกสด แล้วก็มีน้ำส้มสายชูครึ่งๆกับ น้ำมะนาวนะคะเพื่อนๆ แล้วเจี๊ยบก็จะใส่ราดไป หอย2กระป๋องเจี๊ยบก็จะราดไปสัก2 ทัพพีอะค่ะ แล้วเจี๊ยบก็จะใส่หอมแดงนะคะ ยำด้วยหอมแดง แล้วก็ตามด้วยตะไคร้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจี๊ยบเหลือไว้นิดนึงไว้โรยหน้านิดนึงนะ แล้วก็ตามด้วยหอมสดเลยค่ะ ผักชีค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยสะระแหน่นะคะเพื่อนๆ ล่วงลงไปแล้ว เรียบร้อย นี่เลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ โอ้โห น้ำลายไหลมากเลย เจี๊ยบเป็นคนชอบกินแบบน้ำยำเยอะๆ เนี่ยดูเจ้าหอยมันดูดเข้าไปหมดแล้วนะคะ แบบยำออกมาอย่างเงี้ย ดูกรอบน่ากินไหมอ่ะ เจี๊ยบขอเพิ่มน้ำยำ เพราะว่าหอยดูมัน พอใส่ไปปุ๊บ2ทัพพีใหญ่ๆเกลี้ยงเลยค่ะเพื่อน แล้วที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือน้ำพริกเผา เจี๊ยบจะยำลงไปเลยค่ะ สูตรนี้เจี๊ยบยำลงไปเลย เพื่อนๆชอบกิน แต่เจี๊ยบเป็นคนไม่ค่อยชอบกินหวานมากนะคะ เจี๊ยบก็จะใส่ประมาณสักครึ่งช้อน ประมาณนี้ แล้วก็ค่อยๆยำ คนไป เพราะว่าการยำที่รวมไปอย่างเงี้ยตอนที่เราล้างจะช่วยได้เยอะเลย หอยเราจะไม่มีเป็น เมือกเมือกออกมา แล้วก็เป็นลื่นๆแบบมันดูไม่น่าทานนะคะเพื่อนๆเนี่ย ดูตัวนี้สิคะ แบบเดี๋ยวจะมาลองชิมให้เพื่อนๆดู ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เจ้ายำหอยนางรมเราก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ แล้วที่ขาดไม่ได้คือเจี๊ยบจะใช้ บ้านเราก็ใช้หอมเจียวนะ แต่ว่าเจี๊ยบก็ shortcut เอา เจี๊ยบไปซื้อที่ตลาดมาเป็นกระป๋องแบบนี้ กรอบเหมือนกันขอบอก อร่อยนะคะเพื่อนๆ เราก็จะโรยหน้าไปก่อนเราจะกินนะคะ เจี๊ยบก็จะใส่ ตะไคร้เพิ่มอีกนิดนึง โรยหน้า นี่คือหน้าตาเจ้าหอยนางรมนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาลองชิมกันดีกว่า ถึงเวลาชิมแล้วค่ะ เนี่ยน่ากินมากเลย ตัวมันใหญ่อ่ะ อร่อยมากเลยเพื่อนๆ น้ำเยิ้มๆอ่ะ เรายิ่งโดนหอมเจียวนะคะ อร่อยมาก นี่กินไป2คำ ทำเองนะคะ ชอบเผ็ด แต่ว่าเหมือนแบบ เผ็ดมาก เอาคำใหญ่ๆ น่ากินไหมอ่ะ หอยที่นี่ เต็มปากเต็มคำมากเลย เดี๋ยวต้องขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วยังไง คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ก็กว่าเป็นการทำอาหารไปเที่ยวอะไรแบบนี้ ก็มาคุยกันสนุกสนุก ถ้าไงเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
We'll be back in the morning when the sun starts to rise. So mama, don't stress your mind. So mama, don't stress your mind.